สวัสดีครับ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่น ขอนำเสนอวิธีป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วิธีการปฏิบัติตามมาตรการหลักทั้ง หก ข้อ และมาตรการเสริมทั้ง หก ข้อ เชิญรับชมได้เลยครับ เรื่อง หก มาตรการหลัก หนึ่ง Distancing เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร สอง Mask wearing นักเรียน นักศึกษา บุคลากรทางการศึกษา สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา สาม Hand washing ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่ นานประมาณ ยี่สิบ วินาที หรือจะใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก็ได้นะคะ สี่ Testing วัดไข้ สังเกตอาการ ซักประวัติผู้สัมผัสเสี่ยงทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา ห้า Reducing ลดการแออัด ลดการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงหรือกลุ่มคนจำนวนมาก หก Cleaning ทำความสะอาดพื้นผิวที่สัมผัสร่วมกับผู้อื่น เรื่อง หก มาตรการเสริม หนึ่ง Self Care ดูแลใส่ใจ ปฏิบัติตน มีวินัย รับผิดชอบตนเอง ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด สอง Spoon ใช้ช้อนกลางของตนเองทุกครั้ง เมื่อต้องรับประทานอาหารร่วมกัน ลดการสัมผัสกับผู้อื่น สาม Eating รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ กรณีอาหารที่เก็บเกิน สอง ชั่วโมง ควรนำกลับมาอุ่นใหม่ให้ร้อนก่อนรับประทานอีกครั้ง สี่ ไทยชนะ ลงทะเบียนตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน ห้า เช็ค สำรวจบุคคล นักเรียน กลุ่มเสี่ยง ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง หก Quarantine กักกันตัวเอง สิบสี่ วัน เมื่อเข้าไปสัมผัส หรือเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากดูคลิปแล้วได้รับทั้งความรู้และความเข้าใจถึง หก มาตรการหลัก และ หก มาตรการเสริมกันแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมปฏิบัติตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ